สวัสดีครับเกมเมอร์ครับวันนี้จะมาแนะนำการเล่น แชมเปี้ยนใหม่การเล่นใหม่ทำคนเล่นเลเวลใหม่เพราะว่าตอนนี้มีระบบ level up reward แบบใหม่ การรับให้ได้คุ้มที่สุดนะครับ การรับให้ได้คุ้มที่สุดก็คือ พอให้อัปเกรดเป็นเกณฑ์เป็นพรีเมียมซะ เป็นพรีเมียมซะเป็นพรีเมียมซะ ก็จะได้อันนี้เรากดเป็นตัวอย่างให้ดูครับว่าเลเวล6ก็คือเอา ID ใหม่ที่ได้มาเลเวล6ใช่ไหม ก็ Garena Live ตรงหน้า Level Up Reward นะครับ ก็คือรางวัลของผู้เล่นใหม่ที่ปรับใหม่นะครับ ก็สวัสดี Summoner ก็เราได้ทำการอัปเกรดเป็น premium pack แล้ว ก็คือพรีเมียมก็คือถ้าเสียเงิน 100 123 RP ใช่ไหมครับ 123 RP เราก็จะได้ของเพิ่มขึ้นจากปกติเลเวล2ได้ 1 XP boost 100 IP เลเวล3เราก็รับไปแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ตัวอย่างของ ID ใหม่ ของ ID ใหม่ที่ไม่ได้เวอร์อะไรมากอะไรเงี้ย แล้วก็ ID ใหม่ แต่ที่เราจะรับให้ดูคือเนี่ยครับ ตัวใหม่ที่เราลองสร้างดูก็เติมเข้าไป RP ก็ 150 RP เนาะแล้วก็ใช้ไป 123 RP เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับ เพราะว่า อยากให้ดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพอ level up เราจะมาอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆก็คือพอเลเวล6ปกติมันจะได้แค่แชมเปี้ยนใช่ไหมแต่ถ้าเลเวล6เราอัพพรีเมียมเลยนะครับ เสียเงินแค่100กว่าบาท100บาทไม่ถึง100เดียว100เดียวเติม100เดียวน่าจะได้เลย ก็ได้ทั้งโซน่าไอทอก ลักจิงแล้วก็ XP Boost 30 วันนะครับ เล่นกันให้อิ่มไปเลยเลเวล30 กันไวมาก แล้วก็ที่น่าสนใจกว่านั้นคือเมื่อเลเวล7เลือกแชมเปี้ยนได้ 1 ตัว เราจะแนะนำก็คือเลเวล7 1 ตัวใช่ไหม จะได้แชมเปี้ยน1ตัวให้เลือกตัวที่แพงที่สุดครับ6,300ตัวที่ดีที่สุดของ6,300ที่เราชอบที่สุดเลเวล8ก็ได้อีกตัวหนึ่ง2ตัว แค่ 2 ตัวนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะครับ 13,000 13,600 แถมยังได้ IP boost อีกเป็นวัน เล่นกันให้อิ่มไปเลยนะครับ ถ้าช่วงเลเวล6ถึง10เนี่ยได้เลเวล9อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย6 7 แบบ 3 ตัวนี้ก็อิ่มแล้ว แล้วพอเลเวล10ปุ๊บ นอกจากได้จาวานได้ IP boost แล้ว แล้วยังจะได้แชม skin แชมเปี้ยนสุ่มอีก 3 ตัว เท่ากับว่าถ้าเราเลือก 3 ตัวนี้มาใช่ไหมเราก็มีโอกาสได้ skin ของเขาอีก ก็โอ้โห คุ้มครับ level up reward ใหม่พอเราจะรับ แล้วก็ที่จะแนะนำอีกอย่างนึงก็คือ ถ้าเป็นพรีเมียมใช่ไหมลงทุนแค่100เดียวครับ แนะนำให้ลงทุน100เดียว นอกจากได้เนี่ยได้ skin อีกอะ skin นี่ต่ำๆใน150 RP นี่เติม100นี้เสียแน่ๆนะครับ เสียแน่ๆหนึ่งตัวนี้สี่ตัวนี้ก็ซัดไป300แล้วไอ้400แล้ว แล้วก็ถ้าทุกเลเวล15ได้50 RP ใช่ไหม แล้วก็ได้ XP boost อีกโหเล่นกันให้อิ่มอะ เลเวล30ไวแน่ๆ ถ้าเราเล่นกันอย่างจริงจังใช่ไหมทำไมหน้ามันขาวตัว ช่างมันขี้เกียจมันคงมืดเกินนะครับ พอดีอัดกลางดึกเนาะ ก็ คุ้มครับ เติมแค่100เดียวได้เนี่ย เอาเลเวล15 50 20 50เนี่ย ถ้าพรีเมียมนะครับ เราจะได้อีก100 200แล้ว300 350 400 500นะครับ อีก500 RP หน่อๆแล้วก็เลเวล30มันได้ rune plate แนะนำนะครับ แนะนำให้อัปเกรดเป็นพรีเมียมซะ อันนี้เราลองอัพไปแล้ว เสียไปแล้ว23 RP ทำไมถึงบอกว่าลองอัพแล้ว เดี๋ยวจะรับให้ดูนะครับ ก็คือนี่รับถึงเลเวล5แล้วแล้วเมื่อกี้ตัวที่เราสร้างมาใหม่มาเลเวล6แล้วเนาะ ก็ refresh หน้านี้หนึ่งครั้ง เนี่ยเราก็จะได้รับรางวัล ก็ไอ้รางวัลตรงนี้ไม่เท่าไหร่ รางวัลไอ้ เนี่ยแอสกาเลนเนี่ย แต่ถ้าเรารับตรงนี้ด้วยโอ้โหโซน่าโซน่าแอร์ท็อกลักจิงอาริ แล้วก็ XP boost อีก 30 วันนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปดูในเกมว่า กำลังกำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอรับเรียบร้อยปุ๊บ กลับเข้าไปที่เกมครับ เนี่ยครับ 29 วัน 23 ชั่วโมง เอามันไม่ขึ้นที่จอใช่ไหม เอาเมาส์ชี้เนี่ย ไม่ขึ้นหรอ ว่าเสียดายจัง คือตอนนี้เรามี XP boost อยู่ 7 ครั้งที่ชนะใช่ไหม แล้วก็ แบบจำกัดเวลา เท่ากับว่าทุกครั้งที่เราเล่นแล้วชนะนะครับ โอ้โห เลเวลกระฉูด แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูว่า เดี๋ยวมันถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็รับเลเวล 6 ไปก่อนแล้วนะครับพรีเมียม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแชมเปี้ยนที่ควรจะเลือกคือตัวไหนบ้าง จริงๆไม่ได้แนะนำหรอก แต่แนะนำว่าควรจะเลือกตัวที่เป็นราคาแพงที่สุด 6,300 3ตัวเนี่ยแล้วก็ skin อีก อิ่มอะจนเลเวล 20 เนี่ยก็ได้อีก100เนี่ย25เนี่ย29ครับ อย่าลืมเลเวล29 ได้ rune plate อีกหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็ 30 แนะนำครับ แนะนำให้เลือก rune plate ดีกว่าการเลือกแชมเปี้ยน เพราะว่า rune เราจะใช้เยอะกว่า เราใช้ประมาณ4-5 หน้าอยู่แล้ว ก็จริงๆใช้ถ้าเลือกแชมเปี้ยนราคา 6,300 ก็เอาแชมเปี้ยนได้แต่แนะนำเอา rune ดีกว่าเพราะราคามันเท่ากัน ให้เลือกการเลือกที่ดีที่สุดคืออย่าไปเลือกแชมเปี้ยนราคาถูกเด็ดขาดให้ใช้ถ้าเลือกแชมเปี้ยนนะครับให้เลือกราคาที่มันแพงที่สุดถ้าเลือกได้นะเราจะดูว่ามันเลือกได้ไหมตอนนี้เรารับเลเวล6ไปแล้วใช่ไหมรับพรีเมียมเลเวล6เราจะมาดูกันต่อไป คอยติดตามดูให้ดีนะครับเดี๋ยวจะปั้นตัวนี้ให้ดู มาต่อกันกับ level reward นะครับ ก็เลเวล7แล้ว เลเวล7แล้วเลเวล7แล้ว เลเวล7แล้วเราก็ จะรับ ให้ดูนะครับว่าเลเวล7ควรจะต้องรับยังไง ตอนนี้เลเวลไม่ถึงใช่ไหมพอเรา refresh หน้าที่1โหลดใหม่นะครับ มันก็จะได้ นี่ครับ Master Yi และ IP boost 1วันเพราะว่าถ้าเราเล่นเราได้ IP เยอะมาก ได้ IP เยอะมาก ทีนี้ รับรางวัลนะครับ นี่เราก็จะเลือกแชมเปี้ยน เลือกแชมเปี้ยนของพรีเมียมนะครับ ส่วนที่เป็นพรีเมียม ส่วนที่เป็นพรีเมียมเราเลือกแชมเปี้ยนได้1ตัวครับ ก็ ให้คุ้มที่สุดนะครับ คุ้มที่สุดเลยนะครับ คุ้มที่สุดเลย เลือกตัวที่เป็นราคา 6,300 ครับ ไปดูในเกมได้เลยว่า ตัวไหนมัน 6,300 บ้าง เลือกแชมเปี้ยนเลยครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ดูกดร้านค้ามาก่อนนะครับ กดร้านค้ามาแล้วกดที่แชมเปี้ยน กดมาที่แชมเปี้ยนเสร็จปุ๊บเลือกตรงนี้ครับ เรียงจากแพงไปหาถูกนะครับ ไม่ใช่ถูกไปหาแพง เนี่ย6,300ครับ เงินโซอาเซียบาทอะไรพวกเนี้ย จินอะไรเงี้ยตัวที่มันแพงๆครับ จัดเลยครับ อย่างเช่นเราอยากได้ เอสเมัน 4,800ของถูก ตัวที่มันแพงๆ ที่จะแพงๆเด็ดๆมาเซตเราจะเอาเซตนะครับ ของเราจะเล่นเซต เล่นให้เบื่อไปเลยเซตเนี่ยก็ เลือกเซตครับ รับรางวัล ได้แล้ว ได้ครอบครองเซตแล้วเนี่ยเซตมันก็จะหายไปจากตรงนี้นะครับ ถ้าแสดงที่ครอบครองแล้วมันก็จะขึ้น เนี่ยครับ เราได้เอทอกแล้วได้ จินแล้วได้จิงจิงไม่ใช่จินจิงแล้ว แล้วก็ได้อะไรอ่ะมีเซตแล้วนะครับ มีอาริแล้วด้วยแบบคุ้มครับเล่นใหม่ส่วนคนที่เล่นใหม่แนะนำให้รับอย่างนี้นะครับ จะคุ้มสุดๆ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เลเวล8เนาะมาดูกัน ก็ มาต่อกันที่เลเวล8นะครับของตัวใหม่ที่เรา ลองเลเวล8แล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมก็ เลือกตัวที่แพงที่สุดครับ ก็วิธีเช็คก็คือไปเช็ค ที่เนี่ยครับ แชมเปี้ยน แล้วก็ เลือก ที่แพงที่สุดนะครับ IP 6,300ครับ เราก็เลือกตัวที่แพงที่สุดครับ ซึ่งตรงนี้เราจะเลือก เสร็จแล้วใช่ไหม เราต้องเล่นแชมเปี้ยนที่มันไม่มี แพงด้วยครับ เอาไว้เหรอ เอาไว้ราคา 6,300 ครับ ก็เหมือนเดิมครับพอถึงเลเวล7เราได้ไปแล้วใช่ไหมเราเลือกเซตไปทีนี้ เราก็โหลดใหม่ เราก็ได้รางวัลเลเวล8โอเค เอาไว้แพงดิ ระบบกระส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาดูในเกมนะครับ จะเห็นว่า Y หายไป ซึ่ง เราก็ได้ครอบครองแล้ว เซต Y โอเค เนี่ยเราก็ได้ตัวหลักๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อที่เลเวล9เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที ก็ต่อกันที่เลเวล9รางวัลเลเวล9นะครับ รางวัลเลเวล9รับกันต่อเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ รางวัลเลเวล9ก็เหมือนรางวัลเลเวล7เลเวล8ที่เห็นก่อนหน้านี้ไป ก็คือเรายังไม่ได้รับใช่ไหมกด โหลดใหม่แล้วก็ได้รับ จะได้รับอลิสตา1ตัวนะครับ แล้วก็ ทำไมจอมืดสนิท มืดตึบต้องมันอะไรกันเช้าเกิน แล้วก็รับแชมเปี้ยน1ตัวครับ เหมือนเดิมครับ ให้ไปเช็คในเกมครับ เหมือนเดิมเดะเลย ว่าตัวไหนมัน6,300แล้วเราอยากเล่นตัวไหน อย่างเราได้เลือกเซตเลือก Y ไปแล้วเนาะ คุณไม่สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้ว โอเค เราก็เลือกตัวที่มันแพงๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการเก็บ IP 6,300เนี่ยมันไม่ขำอะ มันไม่ง่ายอะนึกออกไหม มันไม่ง่าย ฉะนั้น ถ้าได้แชมเปี้ยนฟรีใช่ไหมเราก็เลือกเลย เราเอา Y เอา Y เอาอะไรไปแล้วใช่ไหม มีตัวอะไรที่เราเล่น 6,300 แล้วคุ้มอะไรเงี้ย เลือกเอาเฉพาะใน 6,300 ครับ ต่ำกว่านี้อย่าไปเอานะมันไม่คุ้ม ก็จะเห็นเทรสเนซิโอแซกอะไรเงี้ย เราได้เอาเซตกับ Y ไปแล้ว เราเปิดแชมเปี้ยนที่โชว์ดีกว่า ตัวที่เราได้ฟรีแล้วเราก็ไม่ต้องเอานะครับอย่าง เอท็อกอะไรเงี้ย ส่วนตัวก็ 6,300 ใช่ไหมที่ดีที่สุดของ 6,300 ได้เอาเซตไปแล้วเอา Y ไปแล้ว Y เล่นป่า เซตเล่น mid lane เราต้องมี top lane บ้าง top lane เอาอะไรดี แต่เลียสมันถูกแล้วเดี๋ยวค่อยซื้อครับไอตัวที่มันถูกแล้วอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเดี๋ยวเราค่อยซื้อ แล้วก็เอาตัวที่เราจะได้เล่นแน่ๆดีที่สุด ก็เอาเป็น เอ็กโคแล้วกัน เอาไดอาน่าดีกว่า เอาไดอาน่าดีกว่า ไดอาน่าเจ๋งกว่านะครับเจ๋งกว่าเอ็กโคเยอะ แต่ทำไมคนไม่ค่อยเล่นก็ไม่รู้ ไดอาน่า เห็นไหมเนาะแล้วก็มาเลือกตรงนี้เหมือนเดิมครับ ไดอาน่าไดอาน่าโอเคเอาไดอาน่า 6,300 มันก็จะขึ้นไดอาน่าครอบครองแล้วครับนี่มันก็จะพอเข้ามาดูในเกมมันก็ขึ้นว่าไดอาน่าครอบครองแล้ว รางวัลเราก็ได้รับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เลเวล10นะครับ ความคุ้มค่าของการใช้ boost เนี่ยครับ มันอยู่ที่เลเวล10เนี่ยแหละครับ skin 3วันเดี๋ยวเราค่อยดูไป โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ เลเวล10เนาะ เลเวล10ของ new level up reward นะครับ ก็ ดูที่ Garena เหมือนเดิมครับ Garena เหมือนเดิมเลเวล10 นี่เราจะเห็นว่าอะไรไม่ได้รับรางวัลเนาะเลเวล10ทั้งที่เราเลเวล10แล้วนะเราเลเวล10แล้วโอเค ก็ให้ refresh หน้านี้ครับ อย่างที่บอกแชมเปี้ยนที่ได้มา3ตัวราคา 6,300 3ตัวนะคุ้มมาก ใช้เงินให้คุ้มยังไงครับ อัปเกรดเป็นพรีเมียมครับ เสียตังค์100เดียวครับ คุ้มมาก เราก็รับรางวัลธรรมดาไปก่อน ที่ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ แต่ถ้าเสียตังค์แล้วรับเนี่ย ได้แชมเปี้ยนเซตใหญ่นี่คุ้มมากครับ XP boost อีก30 วันนี่เล่นกันเพลินเลยนะครับ ก็เลเวลจะขึ้นค่อนข้างไว ถ้าเล่นวันนึงสัก2-3เกมอะไรเงี้ยก็จะโอเค แล้วก็เนี่ยระบบได้ทำการส่งไอเทมให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วในเกมมันก็จะส่ง skin มาให้เราอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย พอเรากดปุ๊บระบบได้ส่งปุ๊บ โอ้เราได้อะไรบ้าง Academy Ahri นะครับ ซะงั้นนะ3กล่องติดๆเลยนะครับ Sorcerer Lux โอ้โห กล่องที่3เป็นอะไร Project S คุ้มค่า นี่เสีย100เดียว เสีย100เดียวนะครับเนี่ย เราไปดูในร้านค้าที่เราได้ก่อน ดูตรงนี้นะครับ ตรงบัญชีเราจะเห็นว่าเราเคยซื้ออะไรไปบ้าง ประวัติการชำระเงินนะครับ ก็สิ่งที่เราได้ครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือ boost จากเกมนั่นแหละครับ แล้วก็แชมเปี้ยนเนาะ ได้แชมเปี้ยน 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 แล้วเราก็เลือกเอาแชมเปี้ยนที่แพงๆครับ เซตครับ เนี่ยฟรีเราได้ฟรี ทั้งนี้มันต้อง 6,300 ก็ พอถึงเลเวล10ใช่ไหมเราเสียตังค์เราก็เนี่ยครับได้ Academy Ahri มาก็โอเคนะ ได้ Sorcerer Lux ก็โอเค แต่ที่เด็ดสุดคือ Project Ash ครับ แพงมาก บอกเลยครับว่า มันเป็นแชมเปี้ยนที่ เนี่ยครับ แชมเปี้ยน Level Up Reward ใหม่ Level Up Reward ใหม่ก็คือ รางวัลใหม่ครับของผู้เล่นใหม่นะ ถ้าเราเล่นใหม่ก็จะได้คุ้มครับ ถ้าเราเสียเงินแค่ 123 RP คือเติมเข้าไปครับเนี่ยครับ เสียเงิน 123 RP เติมเข้าไปครับ แล้วก็เล่นให้ถึงเลเวล10นี่ก็คุ้มแล้วครับ แชมเปี้ยนที่ได้นะครับ ดูแชมเปี้ยนที่ได้ ดูแชมเปี้ยนที่ได้นี่เยอะมากนะครับ ดูแชมเปี้ยนที่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ พื้นฐานก็เยอะแล้วนะ แล้วก็มาได้เยอะอีก แถมได้ Project ได้ skin 3ตัวใช่ไหมเราก็สุ่มก็ลุ้นว่าจะได้อะไร ซึ่งเติมไป100เนี่ยได้ skin 3อันนี่ ปกติ skin หนึ่งมัน100นะครับ สุ่มนะครับ สูงสุด150 สุ่มเอายังได้101ยังได้100ยังได้150 1อัน นี่ได้3อันเลย และแชมเปี้ยนอีกเพียบ ผู้เล่นใหม่บอกเลยครับว่าโคตรโคตรคุ้มต้องจัดครับเนี่ย Project Ash นี่ ยังแพง 535 RP นะครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ถ้าเราเล่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งหลังจากเลเวล10 แล้วใช่ไหมที่ได้สุ่ม skin 3 อัน เนี่ยฮะเราได้รางวัลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับเลเวล15 ครับ ได้ RP คืนด้วย ได้แชมเปี้ยนอีก โอ้โห จะคุ้มไปไหนเนี่ย ได้ XP Book แล้วได้ skin อีก 1 อันด้วย แล้ว 20 เนี่ย ได้ RP อีก ได้ RP อีก 150 ได้ rune plate ด้วย 25 ได้ RP อีก โอ้โห จะเยอะไปไหนครับพี่น้องครับ คือเอาง่ายๆถ้าซื้อแบบพรีเมียมมาเก็ตพรีเมียมเสีย100เดียวครับ ได้คืนเป็นพัน ได้คืนหลายพันเลยแล้วไม่ให้เป็นพันหลายพันแล้วโอ้โห คุ้มครับ RP ที่ได้คืนนี้คุ้มสุดๆ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม เดี๋ยวดูกัน ก็ <coughs> New Level Up เลยว่ะครับ เดินทางมาถึงเลเวล 15 แล้วนะครับ เลเวล 15 แล้วเรามาดูกันว่าเลเวล 15 แล้วเราจะได้อะไรกันบ้างจาก Level Up Reward นะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ เหมือนที่เคยครับ เหมือนอย่างที่เราบอกว่าถ้าได้แชมเปี้ยนปลดล็อก 1 ตัวถาวรเนี่ยเลเวล 15 แล้ว ตอนนี้ 15 แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะต้อง ถ้าได้แชมเปี้ยนนะครับ ถ้ามันได้แชมเปี้ยนถาวร1ตัว อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ เลือกแชมเปี้ยนราคา 6,300 เลือกแชมเปี้ยนราคา 6,300 อย่าไปเอาตัวถูกๆนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มอยู่แล้ว เอาตัว 6,300 เลือกไว้ตัวนึงนะครับว่าเอาอะไรดี อันนี้เราน่าจะเลือกเอาอะไรดี เอา Echo เนี่ยเนาะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่า โอเค เราก็ไปเลือก Echo นะครับ ก็คือนี่คือเลเวล 15 แล้ว 15 แล้วได้อะไรบ้าง 15 แล้วได้ ปกติเราจะได้แค่3 วัน IP boost เพิ่ม IP boost แล้วก็ 50 RP นะครับ แต่ด้วยเราเปิดเป็นพรีเมียมแล้ว อย่างที่บอกครับ ลงทุน 100 ลงทุน 100 ความคุ้มค่าเป็นพันนะครับ ก็ปุ๊บเลเวล 15 แล้วก็รับรางวัลปุ๊บ ได้แล้วครับ ได้ IP boost 3 วันแล้วก็ 30 RP นะครับ ก็คือถ้าดูหน้าจอตอนนี้มันเงินมันน่าจะขึ้นแล้วมั้ง เนี่ยฮะ ขึ้นมาแล้ว ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น 122 ยังเท่าเดิมอยู่ครับ แล้วก็รับรางวัลครับ XP boost 30 วันแล้วก็แชมเปี้ยน เอาตัวที่คิดว่าจะได้ใช้เนี่ยครับ คุ้มคุ้ม Echo พยายามเลือกตัวที่มันเล่น top ได้ป่าได้ mid lane ได้ดีที่สุดครับ นี่ไง แล้วก็ได้สุ่ม skin มาด้วยหนึ่งอันนะครับ ก็โผล่มากดปุ๊บแม่งได้ปั๊บเลย ได้เลยเนี่ย คอมมานโดจาวานโฟร์ยอดเยี่ยมโถและเอ็กโคก็หายไปแล้วนะครับ เราได้แชมเปี้ยนเอ็กโคนี่ก็เลเวล 15 แล้วนะครับ เลเวล 15 แล้ว แชมเปี้ยนที่ได้เยอะมากครับ คนที่ปลดล็อกพรีเมียมเนี่ย คุ้มจริงๆ คุ้มจริง เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปเลเวล 20 ครับ ได้ rune เพจเอาเลย แต่หลังๆจากนี้ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นแล้วเพราะมันจะเป็นแชมเปี้ยนอีกห้าตัวแล้วก็เงินล้วนๆ เดี๋ยวค่อยดูกันเลเวล 29 ใช่ไหมโหสุดยอด คุ้มจริง จ่าย100ได้พันเนี่ยยอด จ่าย100ได้พันเนี่ย แล้วก็ไหนขอดูเมื่อกี้หน่อยแชมเปี้ยนที่ได้แล้วได้คอมมานโดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ที่คุ้มก็คือคุ้มที่สุดก็คือได้แอปนะครับ ได้โปรเจกต์แอปมา คุ้มมาก เติม100ได้พันจริงๆสุ่ม skin 3อันนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก เดี๋ยวดูกันต่อไปครับที่เลเวลต่อไปที่เลเวลเท่าไหร่นะ20ใช่ไหม20 25 29เดี๋ยวพอครบแล้วนะครับ พอครบจนรับรางวัลขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำว่าพื้นฐานคือ rune ที่ได้มาทั้งหมด 3 หน้ากับ IP ที่ได้ตลอดทางมาซื้ออะไรดีนะครับ อันนี้มันแค่1 RP ไอ้1 IP เราก็ซื้อไปก่อน ซื้ออะไรดีนะครับ ที่เป็นการเริ่มต้นอย่างถูกต้องเดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับการเริ่มต้นให้ถูกวิธีคอยดูต่อไป อ้าว เย่ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์หรือข้างล่างนี้ให้กำลังใจกัน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อคุยกัน แล้วก็ถ้าอยู่วิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือปุ่ม subscribe สีแดงข้างล่างนี้ แล้วก็ถ้ายังไงก็สามารถพูดคุยกันได้โดยการคอมเมนต์หรือว่าไปคอมเมนต์กันใน Facebook ข้างล่างรายละเอียดอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ